สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสน่ห์อันน่าหลงใหลของไต้หวัน ประเทศเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งวัฒนธรรมอาหารและธรรมชาติอันงดงาม สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสน่ห์อันน่าหลงใหลของไต้หวัน ประเทศเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งวัฒนธรรมอาหารและธรรมชาติอันงดงาม สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสน่ห์อันน่าหลงใหลของไต้หวัน ประเทศเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งวัฒนธรรมอาหารและธรรมชาติอันงดงาม